บรรยากาศหลังเลิกงานครับผม กับบรรยากาศหนาวๆ เมื่อเช้านี้ก็หิมะตกอยู่ครับแต่เมื่อนี้ตกบ่หลายทอเมื่อวานนี้เนาะนะครับผมพี่น้อง ยังขาวจนพูนจินพีนอยู่บ่มันตกบ่หลายซ้ำเมื่อวานนี้ครับ พาดหนาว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  สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับก็มาพบกับบรรยากาศหลังเลิกงานครับผมพี่น้อง กับปั่นจักรยานกลับบ้านครับผมกับบรรยากาศหนาวๆหิมะตกอยู่มื้อนี้แต่ว่าตกบ่หลายเท่าเมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อวานนี้ตกย่างหลายเลยนะครับ มื้อนี้ตกว่างประมาณตี 5 6 โมงนี่แหละนะครับผมพี่น้อง ยังเป็นขาวๆอยู่นะครับผม อันตรายขนาดนี้นะครับผมเนี่ยขาวๆเสียพี่น้องมื่นนะ มื่นขนาดเลยนะครับผมเมื่อวานนี้ตกค่อนข้างที่สิแหงอยู่นะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ตกบ่แหงพอไอ้เมื่อวานนี้ครับผมพี่น้อง เมื่อวานนี้ตกแบบว่าโอ้โห ว่าเป็นหาฝนเลยอะครับผมเมื่อวาน อันตรายนะครับผมมันมื่นพี่น้องนี่ นะครับผมขาว แต่ว่าคันแดดออกมาซินี่แป๊บเดียวละลายเลย นะครับผม เมื่อวานนี้ขาวเบิดเลยนะมื้อนี้นะครับเนี่ย เฮ้ยหนาวแฮง นี่ครับผม คนขาวจนพูนจินที น้ำทงนานี่ขาวเบิดเลยแหละครับผมพี่น้อง เมื่อวานนี้โอ้วานนี้แฮงจังก็นี่เนาะ แต่ว่าทางอื่นก็ที่ตกข้างกี่ดอกพุ่นนะเบื้องฟ้าเป็นครึมๆนะครับผม เฮ้ยหนาว เย็นจ้อยๆครับผมพี่น้อง ชาวสิฮอดบ้านนี่บ้านนะเธอใกล้ฮอดแล้วล่ะนะครับผมปั่นออกมาได้สักพักหนึ่งละ ว่าทางพุ่นใส่หิมะตกพุ่นนะครับผม เป็นฟ้ามืดๆอยู่เนาะฟังทางพุ่นนะพี่น้อง นี่ครับเมืองน้ำให้นายังขาวอยู่ดิ โหครับผม พุ่นเนาะ เป็นน้ำแข็งเบิดเลยอะครับผมพี่น้อง เป็นหญ้าเป็นขี้ดินเป็นข้าวบาเล่เขาเมื่อนะ กลายเป็นทุ่งน้ำแข็งหมดแล้วนะครับผมเมื่อวานนี้ขาวเบิดเลยนะมื้อนี้นะ <laughs> แต่วันนี้ผมไปว่าได้มาท่ายเส้นนี่ วันนี้ผมแลนเส้นในบ้านนะครับผม มื้อนี้แลนเส้นทุ่งนานะครับผมพี่น้อง เมืองครับผม ขาวไปเบิดเลยเมืองสวนผักพวกนี้อันนี้ นะครับผม <laughs> เป็นน้ำแข็งเบิดเลย <laughs> โอ้โหเย็นนะครับผม สวาสุมพระเจ้าเนาะอยู่ไกลๆทางอื่นไหมพี่น้อง บางทีมาตกหลายๆเนาะโอ้ไม่ใช่จังวะแต่ซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้วผมหนาวนะครับผม ผู้สาวพี่น้องผู้สาว สาวอยู่พุ่นครับผมย่างอยู่พุ่น พุ่นครับผมบ้านหลังนี้ยังขาวอยู่พุ่นอยู่ต้นบุกส้มบุกซิมมือนะครับผมพี่น้องพุ่น วืดว่ะ โอ้ยหนาวไปครับผมไปเจอกันอยู่บ้านนะครับผมพี่น้องหนาวแม่งดอกที่ฟ้าปั้นสะก้อนครับ พอไหว เย็นครับ ฮอดบ้านแล้วครับ พืดว่ะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยครับผมพี่น้องบนห้องน้ำพื้นนะครับ เมืองรถคันนี้ กลายเป็นรถน้ำแข็งแล้วนะครับผม หนาวหนาวหนาวบ่ไหว เย็นครับ ครับผม ห้องรถเขาเป็นน้ำแข็งหมดเลย โอ้เย็นเย็นเย็น เข้าบ้านดีกว่า อืดว่ะจับลูกบิดแห้งเย็นครับพี่น้องมึง <laughs> อุ้ยหนาว แล้วก็ปลูกเข้าก่อนครับ อู้เย็นแฮงครับผม โอ้ยเมื่อยเด้ อยากหลับอยากนอนเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ สิได้เฮ็ดแนวกินไว้กินคือเก่านะครับผมพี่น้องแต่ว่าแนวกินก็เหลืออยู่นะครับผม หมกหน่อไม้ก็ยังเหลืออยู่แต่ว่า อยากเฮ็ดอันนี้ไหมอยากเฮ็ดแนวกินไว้ถ้ากินอีกไหม นะครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะ จะได้เมนูอย่างพี่น้องว่าเดี๋ยวเบิ่งตู้เย็นก่อน แต่ว่าเอาไก่ออกมาไว้อีดอกนะครับผมนี่แนวกินผม อันนี้หมกหน่อไม้นะครับพี่น้องหมกหน่อไม้ใส่หมูหวานนี่ยังเหลืออยู่ แต่ว่าไม่ใช่แนวกินอันนี้ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนี่ครับผม สีแกงไก่ ใส่หน่อไม้ส้มนะครับผมพี่น้อง สำหรับเมนูมื้อนี้กะหลังเลิกงานนะครับผมแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆนำกันนะครับผมพี่น้องอันดับแรกครับผม บ่ไหว คือเปิดฮีเตอร์ฝิงไฟสะก้อนครับ นี่ หนาว พี่น้องเบิ่งไก่ผมครับผมอันนี้ไก่ขนาดเอานี่ไว้เลยนะเอาออกมาละลายน้ำไว้เลยนะพี่น้องละลายน้ำแข็งเลยนะครับผมยังเป็นน้ำแข็งอยู่ เดี๋ยวเปิดน้ำร้อนใส่ด้วยนะ ครับผมเปิดน้ำร้อนใส่ นะครับ เดี๋ยวก็ที่ซอยไก่สะก้อนแบบนี้นะ ซอยไก่แล้วก็ปั้นเครื่องสะก้อนนะครับผม บ่ตำดอกนะครับผมปั้นเอาพี่น้องมันค่อยรวดเร็วมันค่อยจวดจ้าดดีนะครับผม ปั้นเครื่องสะก้อนนะครับผมประเทศนี้ เฮ้ยหนาวแฮงครับมันเย็นคักเย็นแน่เลยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวปั้นเครื่องสะก้อนครับผมเนี่ย ตะไคร้เนาะเดี๋ยวซอยตะไคร้ก่อนครับ ซอยตะไคร้ตำตะไคร้หอมๆ ก็สิแซ่บคักแล้วเนาะ นี่ตะไคร้ครับผม อันนี้ก็สิเป็นหอมแดงพี่น้อง หอมแดง ง่ายๆนะครับผม เฮ็ดสูตรแบบว่า ตามมีตามเกิดครับมีอันใดก็ใส่อันนั้นล่ะพี่น้องบ่มีก็บ่ใส่นะครับผมแซ่บคือเก่าหั่นแหละ คันเฮ็ดแซ่บอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกสดเนาะพี่น้อง <coughs> โอ้ย นี่เผ็ดๆจักหน่อย เผ็ดโพดเด้นะ <laughs> นี่ครับผมเรียบร้อยละเคียง ออมเคียงแกงเฮาซ้ำนี่ละครับผม ปั้นได้บัดนี่ ปั๊บนี่เรียบร้อยครับบัดนี้พี่น้อง วันนี้ก็ที่ซอยไก่ซะก่อนเนาะเซาเป็นน้ำแข็งไปเบิดละ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ดีครับผมไก่ผมก็เลย นึงครับ <laughs> ยังเป็นน้ำแข็งอยู่พี่น้อง นี่ละมันค่อยซอยง่าย ออม ไก่ใส่หน่อไม้ส้มมาทีโอ้มันก็คักแล้วนะพี่น้องแต่ว่าบ่มีผักอีตู้ที่ครับผมผักอีตู้บ่มีเนาะ ขาดว่ะอันนี้ผักอีตู้ที่ได้การอยู่ มันสิหอมดีเนาะมีผักอีตู้ครับผม จังซี่ละครับผมกิจวัตรประจำวันพี่น้อง หลังเลิกการเลิกงานมาก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจังซี่ละครับผม มันเฮ็ดอยู่นะครับ เลิกงานมากินข้าวอาบน้ำนอนหลายมันก็สิบ่มีเวลาเซาเมื่อยเนาะ เฮ็ดแนวกินไปต่างได้เซาเมื่อยไปนำนะครับผม นี่ เรียบร้อยครับบัดนี้พี่น้อง เชบปึ๊บปึ๊บเครื่องแล้วแล้วบัดนี้เดี๋ยวล้างหน่อไม้ส้มซะก่อนครับผม แม่ใส่ไปนา บอกว่าย้านขี้โรงเรียน แม่ให้ไปเรียน ติดล้อก็บ่ไปแก้ ผู้สาวบ้านใด มาสิคอยอายคักแน่ ปั๊บ เรียบร้อยบัดนี้นะครับไปนำมันเลยฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหลับฟ้าวนอนครับ กระทะใบนี้ผมก็ใส่คุ้มคมพี่น้องเทิงทอดเทิงต้มเทิงผัดเทิงแกงเนาะเฮ็ดอยู่นี่เบิดเลยครับผมมื้อนี้ก็สิใช้บริการ อ่อมไก่ใส่หน่อไม้ส้มคือเก่าครับผมติดเตาขึ้นเลยพี่น้อง ไก่ลงไปครับผมบัดนี้ ตามด้วยเครื่องอ่อมเครื่องแกงครับผม แล้วก็ปลาแดกครับผม ขาดบ่ได้ครับผงนัว หยอดเกลือนิดหน่อย นี่ ใบบักกูดครับ ปึ๊บ ว่าครับบัดนี้นะ มาหอมแท้เหรอพี่น้อง เติมน้ำลงไปครับผมบัดนี้นะ นี่ อู้หมหอมคักหอมแน่เด้อพี่น้องบัดทีนี้ <laughs> เดี๋ยวรอหม้อฟดจักหน่อยครับผมพี่น้องเดี๋ยวค่อยเอาหน่อไม้ส้มใส่นะครับผมบัดทีนี้ แซ่บๆเลยล่ะผมบอกไว้โลดเนาะ เบยฟดทะลานทะลานแล้วครับบาดเทนพี่น้อง คือสิได้การแล้วเนาะบาดเทนนะครับ อ่ะหน่อไม้ส้มเอาลงไปเลยครับบาดเทน ว่ะ เราจะได้เติมน้ำอีกอยู่ด้วยนะประการนะครับผม น้ำน้อยโพดหรือว่าได้ซดน้ำพะนะพี่น้อง <laughs> ตอนหน่อไม้ส้มเป็นอย่างมาตอนงามใช่ปะ แม่ผมเพชรคือว่าตอนงามปานนี้วะ ว่ะ เดี๋ยวเติมน้ำจากน้อยครับน้ำน้อยโพดพี่น้อง ครับผมเพิ่มน้ำเข้าไป มันได้ซดน้ำหลายๆนะแม่เนาะอากาศหนาวๆก็ดี หนาวทิมไว้นี่แหละบัดนะครับผม หม้อฟดลองค่อยมาปรุงรสชาตินำกันมันสิแซ่บมันสิเค็มมันสิจางก็เลยบัดนี้ เฮ้ยวะ ในขณะที่รอครับผมพี่น้องเดี๋ยวซอยผักตะก้อนครับผม ซอยต้นหอม ใส่ต้นหอมพร้อมนะครับ ให้สีสันเป็นตาแซ่บตาแซ่บจักหน่อยครับผม แซ่บๆสดน้ำร้อนๆอากาศหนาวๆเนาะ คักแล้วคิดฮอดบ้านหอมๆพุ่นแล้วครับ นี่ก็สิเป็นใบมะกรูดเนาะต้องใบมะกรูดนำครับนี่ ให้มันหอมๆครับผมพี่น้อง เฮ็ดกินเจ้าของเนาะอย่าไปแพงเครื่องครับผมเฮ็ดไปโลดแนวใดมันสิแซ่บอะ เฮ็ดงานมาก็เมื่อยพอแฮงแล้วพี่น้องคนเฮา กินแหน่นะครับผมแซ่บๆใส่ปากใส่ท้องเจ้าของแหน่เนาะ นี่ เรียบร้อยแล้วครับผมพอละพี่น้อง โฟตะลานทะลานทะลานเลยครับผมพี่น้องเบิ่งครับคุณ โอ้โห ผ่อนแก๊สก่อนครับบัดนะ ว่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งกันเด้อมันสิเป็นจั่งใดครับผม <laughs> นัวบ่ อุ้ย แต่ว่าจางจักหน่อยเดี๋ยวเอาน้ำปลาใส่นิดนึงครับผมน้ำปลา นิดหน่อย ปั๊บ ผักใส่ลงไปเลย ต้นหอมใบมะกรูดครับ คนครับบัดทีนี้ ว่ะปิดแก๊สเลยพี่น้อง เดี๋ยวผักมันสิเปื่อยโพดนะครับมันสิบ่แซ่บ ปื๊ดว่ะ เรียบร้อยแล้วครับบัดนะพี่น้อง มาใกล้ๆครับผม ยั่วๆกันเลยครับผมแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับผมพุ่น หลังเลิกงานเนาะเมนูคิดฮอดบ้านอีกแล้วพี่น้อง ปื๊ดว่ะคุณครับ ไปบัดที่เนี่ยครับผมกินข้าวนำกันเด้อบาทที่นี่ มาครับผม วันนี้พี่น้องกินข้าวงายนำกันครับผมนี่ แซ่บๆเลยครับผม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับผมพี่น้อง ว่ะ เมนูคิดฮอดบ้านเนาะ สำหรับเมนูนี้ก็เลยนะครับผม หลายๆคนก็สิมักที่เมนูนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวซดน้ำโกโก้ผมกันนะว่ะ บรรยากาศหนาวๆครับผม ซดน้ำร้อนๆเนาะ โอ้ยว่ะ อื้อหือ พี่น้อง อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะครับผม ขาดแต่ข้าวเหนียวว่ะ คันมีข้าวเหนียวเนาะ จ้ำแจ่วบองพร้อมนะ เบ้ย คือที่สุดว่ะ ข้าวเจ้าครับผมมันนะ ข้าวเหนียวเบิดแล้วครับ บ่ได้ไปซื้อข้าวเหนียวมาไว้พี่น้อง อื้อหือ เบ้ยว่ะ มันจะเป็นไก่พันธุ์นี่นะ ไก่ซุปเปอร์ ครับผม อื้อหือ โอ้ยว่ะ เลิกงานมาเมื่อยๆพี่น้อง ได้กินจั่งซี้แหม ป๊าด มีแฮงยาวๆครับผม อื้อหือ ครับ หน่อไม้ส้มกำลังพอดีเลย อื้อหือ นี่แหละ ข้อดีของการที่เรากินเองครับผม มันแซ่บพี่น้อง โอ้ย มีแฮงยาวๆว่ะ ครับผม มาเด้อ โอ้ยังสุดพี่น้อง ครับผม โอ้ยแซ่บ ของมักผมเลยนะไม่ใช่แกงใส่ปลาขะแยงแห้งแซ่บพี่น้องแกงไอ้หน่อไม้ส้มนะ ได้ดูดนิ้วเลยอะครับผม เผ็ดพี่น้อง ว่ะ นัวครับ พี่น้องมักปะ แต่ว่าแกงใส่ไก่มันสิบ่นัวเท่าแกงใส่พวกไอ้ปลาพี่น้อง ใส่ปลาขะแยงจังผมว่านะอู้ยังแซ่บเลยนะ เผ็ด ปาดว่าเผ็ดคักอีหลีเด้ มันฮ้อนในเนาะฮ้อนไปน้ำคอเนี่ยครับผมหน่อไม้ส้ม เสียดายข้าว กินข้าวให้มันเบิดก่อนครับผม อันนี้ผมบ่มีผักอีตู้ซื่อเดะนะ ก็เลยผักอีตู้ใส่ให้จังครับผมพี่น้อง หอมบักคักครับผมมีผักอีตู้ใส่นี่ เหลือบักหลายเด้ ได้ประมาณ2ถ้วยพุ่นล่ะ ก็สิห่อไปกินโรงงานครับผม มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสแล้ววันศุกร์มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็บ่ได้เฮ็ดแนวกินดอกพี่น้อง หมกหน่อไม้ก็เหลืออยู่นะครับผม เฮ็ดให้เรากินได้บักหลายคาบครับ นะครับผม มื้อนี้ก็ข้าวเที่ยงไม่ได้นี่แล้วพี่น้อง เมนูมันแซ่บโพดนะ <laughs> โอ้ อยากหลับนะครับ อื้อหือ โอ้ สุด เผ็ดพี่น้อง โอ้ย ป๊าด เผ็ดคักเผ็ดแน่ เผ็ดกว่าตำบักหุ่งอีกครับ <laughs> มันเผ็ดฮ้อนในอยู่น้อง ฮ้อนในคออยู่ หน่อไม้ส้มอ่ะ อืดว่ะ อย่าบักหลายเลยนะ อันนี้ได้สองคาบในจานนะครับผม อันนี้กินก่อนไปเฮ็ดงาน อันนี้ห่อไปกินโรงงานนี่พุ้นนะพี่น้อง ได้อีกสองคาบอยู่ในจาน แล้วก็อยู่ในหม้อก็เหลืออีกอยู่ตั้งหลายนะครับผม ได้บักหลายเลย จังซี่ล่ะ เฮ็ดแนวกินกินเองอะพี่น้อง หนึ่งแซ่บ สองเฮ็ดเทื่อนึงกินได้บักหลายคาบนะครับผม ก็ถ้าหากว่ามันประหยัดบ่ มันก็ประหยัดอยู่นะครับผมพี่น้อง มื้อหนึ่งสามคาบเนี่ย เช้า สวย แลงนี่ครับผม ลงทุนเบิดไปประมาณ 1,000 เยนไปนะครับผม สามคาบเนี่ย บ่ 1,000 เยนก็ประมาณ 700 800 เยนนะครับผมพี่น้อง ถ้าคิดเป็นเงินนะครับผม ก็บ่ถือว่าแพง แต่เราก็กินได้เป็นมื้อเลยนะครับผมพี่น้อง เป็นมื้อสองมื้อสามมื้อก็มีนะครับผม บางทีก็กินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้ บ่ซั้นก็อัดฟรีซไว้จั่งซี้นะครับผม แต่ว่ามันก็แล้วแต่ผู้มักแหละเนาะครับผมพี่น้อง บางคนเพิ่นก็กินง่ายๆเนาะ เพิ่นก็เลิกงานมาก็ไปแวะแฟมิลี่ เซเว่น ซื้อข้าวตามซูเปอร์กินซี้ มันก็ได้อยู่ แต่ว่ากล่องหนึ่งก็ฟาดไปก็ 400 500 เยนพุ้นเด้นะครับผม กล่องหนึ่งก็ได้ อย่างแบบว่าถูกๆนะครับผมพี่น้อง ข้าวกล่องเขานะ เดี๋ยวมื้อหน้ากันผมสิไปเฮ็ดคลิปรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่า เปรียบเทียบใส่กันเบิ่งนะครับผม ถ้าเฮาไปซื้อกินกับเฮาเฮ็ดกินเองเนี่ย อันใดมันสิเบิดหลาย อันใดมันสิเบิดน้อยกว่ากันนะครับผม แล้วก็ผมสิพยายามเฮ็ดเปรียบเทียบใส่กับพวกค่าเงินเนี่ยให้พี่น้องเบิ่งหลายๆอย่างครับผมพี่น้อง ว่าการเป็นอยู่น่ะ ค่าครองชีพมันสูงอีหลีบ่ มันแพงอีหลีบ่ มันเป็นจั่งใดอีหลีนะครับผม ผมพยายามสิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมพี่น้อง เวลาไปซื้อสิ่งซื้อของซื้อผักจั่งซี้นะครับผม ก็สิคิดเป็นเงินไทยให้พี่น้องเบิ่งว่า ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเฮาแล้วมันก็สิประมาณนี้เด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเรทเงินพร้อมล่ะนะครับผมพี่น้อง ว่าตอนนี้เรทเงินก็บ่แพง ก็อยู่ 23 23 24 ประมาณนี้นะครับผม ช่วงนี้เรทเงินก็ตกต่ำอยู่นะครับ ซั่นล่ะเนาะครับผมพี่น้อง จั่งใดแล้วถ้าผมว่างๆก่อนนะครับผม มีโอกาสดีๆนะครับ ผมก็สิพยายามไปหาถ่าย คลิปตามซูเปอร์ตามอิหยังไปซื้อข้าวเขากินลองเบิ่งว่ามันสิเบิดเท่าใดอิหยังจั่งใดนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวหาโอกาสดีๆก่อน ผมสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าไปซื้อกินกับเฮ็ดกินเองนี่อันใดมันสิเปลืองกว่ากันอันใดมันสิประหยัดกว่ากันนะครับผมแล้วก็สำหรับที่ผู้ใดเพิ่นกำลังสิมาเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นสำหรับที่ผู้ใดที่เพิ่นอยากมาเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้องอันนี้ผมก็สิบอกทุกคลิปผมก็สิเตือนแทบทุกคลิปเลยนะครับผมว่าอยากให้ทุกคนนี่ถามรายละเอียดเขาว่ามันคักสะก่อนนะครับผมพี่น้องถามพวกว่าเกี่ยวกับโรงงานเกี่ยวกับงานที่เขาสิมาเนี่ยครับผมพี่น้องว่างานมี OT บ่ OT เดือนนึงเขาให้โอชั่วโมงละอีหยังเท่าใดจังใดนะครับผมพี่น้องถามรายละเอียดเขาว่ามันคักๆสะก่อนนะครับผมค่อยตัดสินใจที่สิมานะครับ คันถ้ามาแล้ว OT น้อยมื้อเฮ็ดงานน้อยจังซี่นะครับผมเงินเดือนก็สิได้น้อยนะครับผมพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้จ้างเราเป็นเงินเดือนนะครับผมส่วนมากเขาจะจ้างเป็นรายชั่วโมงนะครับผมพี่น้องเฮ็ดงานหลายก็ได้หลายนะครับเพราะว่าเขาจำกัด OT นะครับผมพี่น้องเดือนนึงก็ได้ดอกประมาณ40ชั่วโมง สำหรับโรงงานผมนะครับผมสิได้อัน40ชั่วโมงนี่6เดือนแล้วก็สิได้ประมาณ70ชั่วโมงนี่6เดือนนะครับผมพี่น้องเขาไอ้สิแบ่งครึ่งเลยโรงงานผมนะครับผมพี่น้องเขาที่สลับให้แบบนี้เลยนะครับผมกะนี่โอน้อยกะนี่โอหลายกะนี่โอน้อยกะนี่โอหลายจังซี่นะครับผมครบรอบปีปุ๊บมันก็สิได้โอหลายนี่คนละ6เดือนได้โอน้อยคนละ6เดือนอันนี้สำหรับโรงงานผมนะครับผมแต่ว่าโรงงานอื่นเป็นจังไดนี่ผมก็บ่รู้หรือว่าโรงงานอื่นเป็นจังไดผู้ใดแล้วก็ผู้ใดที่เบิ่งคลิปอยู่ก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเบิ่งนะครับผมเนาะสั่นละครับผมผมก็ที่ขอตัวไปหาอาบน้ำอาบท่านอนสักก่อนนะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากนะไม่เด้อน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปซิมผู้ใดอยากอุดหนุนกันก็ทักเข้าไปในเพจผมเลยนะครับผมพี่น้องน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอีหยังอยากถามอีหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผมหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้อยากถามเรื่องอีหยังต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับการมาเฮ็ดงานอยู่ในญี่ปุ่นอีหยังจังซี่ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับผมพี่น้องหรือว่าอยากให้ผมเฮ็ดคลิปแบบใดอยากให้ผมเว้าเรื่องหยังสู่ฟังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมพี่น้องไปเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปหาอาบน้ำอาบท่าล้างถ้วยล้างจานก่อนนะครับผมพี่น้องนอนหลับฝันดีสุขทุกคนครับผมสวัสดีครับ หนาวครับผมพี่น้องโอ้ยว่ะ